โอ้สวัสดีครับพี่มาเซกับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามาคั่นจังหวะกันหน่อยครับกับการรีวิวกันดั้มเนอะเพราะจริงๆเนี่ยรีวิวกันดั้มกันมาเกือบๆสองอาทิตย์แล้วนะครับเรามาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างครับกับนี่เลยครับ Transformer ครับโดยที่วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกันในส่วนของ Power of the Prime ครับแล้วก็จะเป็น Prime นะครับรุ่นที่สองที่เป็น Prime รุ่นต่อจาก Optimus Prime ด้วยแถมเขายังเป็นคนที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ Optimus Prime ตายด้วยนะครับเอากับเขาสิซึ่งนี่ครับก็คือ Leader Class Hot Rod นั่นเองนะครับผมหรือที่รู้จักกันในนามของ Rodimus Prime นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับคนนี้สามารถแปลงร่างได้ทั้งหมด สี่ โหมดครับคือโหมดรถบ้านโหมดรถสปอร์ตโหมดหุ่นยนต์อีกสองโหมดนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเพิ่มก็แล้วเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับกับ Power of the Prime Leader Class Rodimus Prime นั่นเองนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเราไปดูในโหมดของโหมดรถกันก่อนครับซึ่งอันนี้เป็นโหมดของรถบ้านนะคือตอนเขาเป็น Prime แล้วก็จะเห็นได้ว่าเป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่เนอะแล้วก็ติดปืนไว้สองอันข้างหลังนะครับส่วนข้างหน้าเนี่ยจะเห็นว่าอันนิดเดียวเอง ซึ่งรถตรงนี้ครับค่อนข้างจะสวยนะแล้วก็จะมีลายไฟตามตัวเนอะค่อนข้างรู้สึกร้อนแรงนะครับตามชื่อเลย Hot Rod นะครับอ่าหน้าก็เป็นไฟเนอะแบบนี้ถือว่าเท่ครับเท่มากเลยสำหรับรถคันนี้นะครับอ่าโดยที่เรามาเกริ่นประวัติสักนิดนึงก่อนของ Hot Rod นะครับ Hot Rod จริงๆเป็นรุ่นน้องของ Optimus Prime นะครับแล้วก็มันก็เห็น Optimus จะเป็นผู้นำแล้วกับอยากทำตามมั่งก็แบบช่วยเหลือต่างๆนานาคือเขาเป็นคนดีแต่ว่าดันจำได้ว่าตอนตอนภาค The Movie นะครับตอนที่ Optimus เนี่ยกำลังจะปิดฉากเมกาตอนละ Hot Rod เนี่ยดันเข้าไปแบบเข้าไปยุ่งด้วย Optimus Prime ก็แบบรีบหันไปหาพอหันไปหาเสร็จปุ๊บเมกาตอนก็ใช้จังหวะนั้นยิงออ t ติมัสตายนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของ Rodimus Prime เพราะว่าหลังจากออ t ติมัสตายเนี่ยก็ตัวสปาร์กครับ เลือกโรดิมัสให้กลายเป็น Prime คนถัดไปแทนนะครับแล้วก็โดนแย่งไปเลยอ่าซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของคันหน้ากันก่อนเนี่ยเพราะว่าแปลงร่างค่อนข้างยากแล้วมันจะเสียเวลานะครับอ่าโอเคซึ่งเดี๋ยววิธีการแปลงร่างกลับก็คือ เราจะต้องแกะตรงนี้ออกชึบ ชึบแบบนี้นะครับจากนั้นก็ กางตรงนี้ออก ให้ล็อกคลายออกแล้วก็ยก ส่วนนี้ออกมาครับ ส่วนนี้จะวางไว้แบบนี้นะซึ่งถ้าวางแบบนี้ครับจะได้ในโหมดของโหมดป้อมปืนนะครับแล้วก็ Hot Rod ครับดันแขนมาประกบ ตรงนี้ชึบ ชึบ ทั้งสองข้างนะครับก็ได้ Hot Rod ครับในโหมดของรถสปอร์ตสุดเท่นะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยจะดูเป็นรถทันสมัยกว่าของ Optimus เยอะเลยนะครับอันนี้คือเป็นรถสปอร์ตซึ่งเป็นรถแนวของเซเบอร์ตอนนะครับมีปีกมีอะไรนะครับแบบนี้ซึ่งในเรื่องเนี่ยเจ้าตัวสามารถทำความเร็วได้สูงมากๆเลยนี่นะครับซึ่งแน่นอนในโหมดรถวิ่งได้เหมือนกันชึบชึบ ชึบแบบนี้นะครับอ่าโอเคครับซึ่งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะอ่าทีนี้เนี่ยเราเพื่อไม่ให้เสียครับเรามาแปลงร่างดีกว่าครับ transform โอเควิธีการแปลงร่าง Hot Rod จากโหมดรถอันนี้ครับเป็นโหมดหุ่นยนต์ไม่ยากมากนะแต่แปลงเป็นโหมดเนี่ยค่อนข้างยากนะครับโอเคอย่างแรกสุดครับ พาที่เราติดเมื่อกี้ครับดึงออกชึบ ประกบเข้าไปดึงออก ชึบประกบเข้าไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนน่าจะสังเกตเห็นแล้วว่าตรงนี้มันคือหุ่นยืนตรงๆเลยนะครับอ่า พับมาด้านนี้ครับ ตัวขาค่อยๆแงะออกนะครับ แบบนี้เราจะต้องแงะลงนะครับ ชึบ ให้มันออกมาอ่าแบบนี้เสร็จปุ๊บครับปีกตรงนี้หันขึ้น ชึบประกบเข้าไป อ่าแล้วก็มาข้างล่างครับ ดันตรงนี้ขึ้น นะชึบเห็นไหมเปิดแบบนี้ยกขาออกมาครับปิด ดันกลับเข้าไปเหมือนเดิมยกขาออกมาดันปิดเข้าไปเหมือนเดิมโอเคเรียบร้อยแล้วก็ส่วนขาข้างบนนะครับ ค่อยๆแงะมันออก ช้าๆเบาๆนะครับไม่ให้มันหักนะ อ่าเพราะว่าจะมีเดือยประกบอยู่สองอันครับคือตรงนี้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ข้างบนหนึ่งจุดเลยต้องค่อยๆแงะออกหลังจากนั้นครับสิ่งที่ทำถัดไปก็คือ งัดตรงหัวเนี่ยออกมาเลยชึบ แบบนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีหัวสองหัวเนอะเราใช้หัวนี้ก่อนเราจะดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็หมุนนะครับแล้วกดลงไปชึบ แขนนั้นก็ประกบกลับเข้าไปครับให้แน่น แล้วก็ แขนครับงัดออกมา ชึบ ชึบอ่าแขนแน่นๆสุดนะครับเท่านี้ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ Hot Rod ครับ Prime รุ่นที่สองสุดไฟแรงนะครับของเหล่า autobot นั่นเองครับซึ่งรูปร่างของเขาเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวนะครับดูเหมือนกับดูเร่าร้อนยิ่งกว่า Optimus Prime อีกเพราะว่าแน่นอนครับตัวของเขาเนี่ยเป็นไฟทั้งตัวนะครับอ่าก็เลยดูแบบนะค่อนข้างที่จะเร่าร้อนหน่อยรวมถึงจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนด้วยแล้วก็ชอบทำอะไรหุนหันพลันแล่นนะครับคือไม่ได้คิดอะไรรอบคอบก่อนนะไม่ก็เลยต้องมีคู่หูคนนึงครับนั่นก็คือ นี่เลยครับ คู่ของเขาคนนี้ครับคือ Ultra Magnus ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ Optimus ครับจะเลือกต่อให้เป็น Prime แต่ว่า Spark เนี่ยไม่เอาได้เลือก Rodimus แทนนะครับสองคนนี้ก็เลยกลายเป็นคนทำงานร่วมกันขึ้นมาแทนครับแล้วก็คอยช่วยเหลือ support กันและกันนะครับจนสามารถนำ Spark คืนมาให้กับเหล่า autobot ได้ในที่สุดนะครับผมประมาณนี้โอเคที่นี้เรามาดูลูกเล่นของ Hot Rod กันดีกว่าครับโดยที่อาวุธของเขาครับจะให้มาทั้งหมดสองอย่างชึบ ชึบ ซึ่งจริงๆแล้วอาวุธนะครับของเขาในปืนในเรื่องเนี่ยอันนี้จะเป็นปืนไฟ อีกอันเนี้ยจะเป็น beam gun ธรรมดาโดยที่โหมดปกติครับเขาจะถือปืนแค่หนึ่งอันคือปืนไฟแบบนี้นะ ชึบอ่า แบบนี้ซึ่งค่อนข้างแน่นนะครับอันนี้ติดได้แน่นมากๆเลยแล้วก็ใช้ยิงศัตรูแบบนี้ครับซึ่งหลายๆภาคเนี่ยก็จะเปลี่ยนอาวุธให้เขานะครับเช่นเป็นธนูไฟบ้างล่ะหรือเป็นปืนกลบ้างนะครับแต่หลักคือเป็นปืนไฟอันนี้นะซึ่งนะครับเขาก็มีจุดขยับที่ค่อนข้างโอเคเลยอย่างแรกหัวครับหมุน ชึบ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 แบบนี้นะไหล่ครับยกขึ้นได้ระดับหนึ่งนะแบบนี้ ข้อศอกครับเก้าสิบองศาพอดีเป๊ะหมุนได้นะครับเป็นบอลจอยส์แต่ว่าค่อนข้างแน่นนะมือครับไม่สามารถขยับได้นะส่วนเอวครับแน่นอน Transformer ของเก่านะครับ Power the Prime ขยับเอวไม่ได้ถึงจะสวยก็ตามนะครับขาครับเตะไปข้างหลังไม่ได้เตะไปข้างหน้านะครับต้องเปิดกระโปรงก่อนถึงจะสามารถเตะไปได้เพิ่มนะครับอ่าแบบนี้แต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะเพราะว่าตรงนี้มันติดจะเตะข้างหน้าเนี่ยต้องงัดออกแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ง้างขาได้ขนาดนี้เลยครับเนื่องจากสามใช้ในการแปลงร่างนะแล้วก็แน่นอนครับตรงนี้ก็สามารถขยับได้แบบนี้ส่วนเข่าครับเก้าสิบองศานะครับ ขาขึ้นลงขึ้นลงก็คือจุดขยับในร่างนี้ของ Hot Rod ครับถามว่าดีไหมไม่ค่อยจะดีมากแต่ถามว่าแย่ไหมก็ไม่แย่นะครับเนื่องจากมีลูกเล่นเพิ่มเติมนะที่ทำให้ค่อนข้างดีนะครับอ่า ก็ใส่ปืนอีกข้างลงไปก็จะเป็นประมาณนี้อืมโอเคครับผมซึ่งจริงๆผมชอบตอนถือปืนข้างเดียวมากกว่านะเพราะงั้นขอถอดอันนี้ออกแล้วกันซึ่งในเรื่องครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีโหมดพิเศษอยู่โหมดนึงนะครับก็คือ ตอนของเล่นเก่าครับเขาสามารถนำอันนี้ครับมาวาง มาวางแบบนี้เลยนะ เป็นป้อมปืนได้ครับ ซึ่งของ Power of the Prime เนี่ยเราสามารถทำอะไรที่คล้ายๆกันได้ แต่มันจะเหมือนกับยืนอยู่ข้างหลังเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ป้อมปืนแต่อย่างใด แต่อันนี้เนี่ยก็คือของเล่นเราของเล่นเก่าครับ สามารถทำได้ อันนี้เป็นป้อมปืนให้นะครับ แล้วก็เป็นปืนใหญ่ด้วย มีลูกเล่นกดปุ่มยิงกระสุนออกมาด้วยนะครับ ผมชอบมาก นะ ตอนเห็นครั้งแรกนะครับ ไม่ได้เล่นจริง อืม โอเคครับผม โอเค ซึ่งถ้าเกิดเราเอา Hot Rod ครับ มาเทียบกับตัว Optimus Prime นะครับ ผู้นำคนเก่าของเราครับ ชึบ ก็เรียกได้ว่าห่างกันแบบพ่อกับลูกเลยนะครับ สองคนนี้ อ่า ซึ่งในเรื่องเนี่ยเราจะได้เห็นสองคนนี้ครับทำงานร่วมกันอยู่เป็นบางครั้งนะ ในหลายๆเวอร์ชันไม่ใช่เวอร์ชัน original นะครับ อ่า ซึ่งผมก็หวังนะครับว่าสักวันนึงเนี่ยเราจะได้เห็นการ์ตูน Transformers เนี่ย reboot ออกมานะครับ แล้วก็เราจะได้เห็นแบบสามคนนี้ครับ Optimus Prime Ultra Magnus แล้วก็ Rodimus นะครับ ไม่สิ Hot Rod นะครับ สามคนที่เป็นเหมือนกับหัวแถวของเหล่า Autobot นะครับ ร่วมมือกันสู้ ร่วมมือกับจัดการกับ Decepticon นะครับ เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างอยากเห็นเลย ไม่ใช่แค่ใน comic นะครับ อ่า โอเคครับผม และนี่แหละครับคือการรีวิวนะครับของ Power the Prime Leader Class Hot Rod Part ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งใน part นี้เราก็จะดูกันในส่วนของ Hot Rod ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ อ่า ซึ่งถ้าใครชอบวิดีโอนี้ครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลย สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนเท่านี้ และพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับ part สองที่เราจะนำแพ็คหลังตรงนี้นะครับ มารวมร่างกับ Hot Rod ของเราครับ ให้กลายเป็น Rodimus Prime ครับ บ๊ายบาย